มีเงินในกระเป๋าศูนย์บาท จะหาอะไรมาขายได้บ้างนะ สวัสดีค่ะ พบกับอาก้อย Smile Together เรียนรู้เรื่องออนไลน์ง่ายๆ เพิ่มรายได้ในกระเป๋ากันค่ะ วันนี้นะคะจะมีหัวข้อเกี่ยวกับกรณีถ้าเรามีเงินลงทุนแค่ศูนย์บาท หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ เราก็ไม่อยากจะต้องลงทุนอะไรให้มันมากมาย กลัวว่าจะไม่ได้กำไร เราก็เลยมีวิธีการมาแนะนำกันค่ะสำหรับวันนี้ไม่ต้องควักตังในกระเป๋าไปลงทุนก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าหัวข้อนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วิธีการข้อที่หนึ่งนะคะสำหรับ เงินลงทุนศูนย์บาท เราจะหาอะไรมาขายแล้วก็จะไปหามาจากที่ไหนได้ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คือว่าเราไปแถวตลาดสดใกล้บ้านของเราเลยนะคะ ไปดูว่ามีสินค้าอะไรบ้าง ที่เราพอจะถ่ายรูปแล้วก็เอามาโพสต์ขายได้บ้าง ถ้าเป็นคนขี้อายเนี่ยก็ต้องมีความเพิ่มความกล้าให้กับตัวเองนิดนึงอะคะ ไม่ต้องอายค่ะ แรกๆอาจจะเขินนิดนึง ทำไปสักพักเดี๋ยวก็ชินค่ะ <laughs> แล้วก็เข้าไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะคะว่า ถ้าเราจะขออนุญาตนำสินค้าเนี่ย ถ่ายภาพแล้วก็เอาไปโพสต์ขายก่อน ถ้ามีคนสนใจเนี่ยเรามาสั่งซื้อ ได้ไหม ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะอนุญาตอะค่ะ เพราะเขาก็ คงจะดีใจอะเนาะ ถ้ามีคนเอาสินค้าไปช่วยโพสต์ขายอะนะคะ วิธีการที่หนึ่ง วิธีการที่สองเนี่ย แนะนำให้ไปดูแถว Facebook อะค่ะ ว่ามีใครรับสมัครตัวแทนขายหรือเปล่า เราก็เข้าไป สมัครตัวแทนขายเขา กรณีที่มีการที่เขารับตัวแทนขายเนี่ย มันก็จะมีทั้งแบบสต็อก แล้วก็แบบไม่สต็อกอะนะคะ แรกๆเนี่ยลงทุนศูนย์บาทของเราก็คือไม่ต้องสต็อกสินค้าก่อนนะคะ แล้วก็ ข้อดีของการเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็คือว่าเขาอะจะส่งสินค้าให้กับเราเอง เราไม่ต้องเสียเวลาออกไปส่งสินค้า เราก็แค่เอาที่อยู่ของลูกค้าส่งไปให้กับ เจ้าของ แล้วเขาก็จะจัดส่งสินค้าให้เราเองอะค่ะ เราก็โอนเงินให้ให้เขาแค่นั้นก็เสร็จ เรารับเงินมา แล้วเราก็โอนเงินต่อให้เขา แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ส่วนวิธีการที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ย ไปใน Shopee เลยค่ะ Shopee ดีๆนี่แหละค่ะ เข้าไปดูสินค้า ว่ามีอะไรบ้างที่ตอนนี้เขากำลังสนใจไปดูเทรนด์สินค้า แล้วก็ แนะนำให้เข้าไปขออนุญาตเขาก่อนนะคะ ก่อนที่จะก๊อปรูปภาพเข้ามา ขออนุญาตเขาว่าขออนุญาตนำภาพสินค้าไปโพสต์ขาย ส่วนใหญ่ที่ที่เจอมาก็คือเขาก็อนุญาตเหมือนกันนะคะพอขอแล้วเราก็ลองเอาไปโพสต์ขายดู พอโพสต์ขายเสร็จแล้วเนี่ยมีออเดอร์เข้ามาแล้วก็สั่งต่อไปทางทาง Shopee อะค่ะ เห็นไหมคะสามวิธีง่ายมากเลยค่ะ อยากได้กำไรโดยลงทุนแค่ศูนย์บาทน่ะ รู้อย่างนี้แล้วช้าได้ไงคะ วันนี้อาก้อยมาตลาดค่ะ ไปตลาดกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรอาก้อยเอาไปขายบ้าง ลุย